หวังว่ารอบนี้จะไม่บั๊กเหมือนรอบแรก อดวิ่งเลยเศร้าอ่ะ
ต้องทราบไปเดี๋ยวอนาคตอาจได้วิ่งต่ออาจไม่วิ่งอาจไม่วิ่ง บอกให้ อันนั้น
โอ้ตัวอะไรวะ
เออ
ว่าแต่ว่าของกูสีอะไรวะ ไอ้พวกกูจะเป็นอันแรกกูใส่ไม่ได้มันบอกว่าสีไม่ถูก
อันนี้มันสีขาวหรือเปล่า
ขาวอ่ะ
เออ
เค
มีสีแดงสีม่วงสีเขียว สีขาว อะ เอ๊ะ
เก็บไปรวดเดียวเลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ก็น้อยจังวะ
ไม่ได้มันหนักเกินไปอ่ะ
ออกจะแข็งแรง
หรือสีเขียวสีขาว
ไปหาสีเขียวอะ
เอ้ย
เดินไวเหมือนกันนะเนี่ย
จะสีขาวเลย สีม่วง
คือมึงจะเดินอยู่แต่ตรงนี้
แล้วสีเขียวล่ะ เอ๊ะ
เดี๋ยว
เนี่ย อืม เดี๋ยวจะไปดู
เดี๋ยวนะ บักเยอะเหรอท่อระบายน้ำมึงเห็นเป็นสีขาวไหม
ไม่ กูเห็นปกติ
บัดซบ
มึงเห็นตัวเลขวะ
ใช่เห็นตัวเลข
อ้าว อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
เอ้ยปกติแล้ว เขียวหมุนห้าเหรอ
อ้าว
เออเห็นเป็นเลขห้า
อะไร ไม่หนาว
สีแดงเป็นสี่
สีแดงสี่
เหลืองเป็นหนึ่ง
แต่เป็นหนึ่ง สีแดงหมดแล้ว
อ๋อหมุนหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
มีอะไรต้องกดอีกหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าเลยก่อนลองไหม
แล้ว
ลองดูก่อนเหลืองหนึ่งอะไรสองนะ
เอ่อ เปิด
สองไม่มีเหรอ
กูไม่เจอสองอะไรนี่หวะ
บักเลยปะวะ
<laughs> เข้าไม่ได้อ่ะ
เกมบักจริงด้วยโอ้ยเกมบัก
จะเริ่มใหม่เหรอ
เริ่มใหม่สิแป๊บเดียว
เหรอ
รอบนี้ไม่มีสีน้ำเงิน กูหยิบสีน้ำเงินมา
เดี๋ยวสอง เหลือหนึ่ง ส้มอีกสอง ตัวใด เกือบไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมันยังบักอยู่
บักเก่งนะ เลย
มันยังบักอยู่เลย
ทำไมบล็อกวะ
ดูดิไอ้แค่ข้างบาร์มันไม่ใช่แบบนั้น ของมึงไม่เป็นหรอ
ไม่ของกูปกติเลยเว้ย
ถ้าปกติก็ไม่เปิดให้หมด มึงเปิดคนเดียวด้วย
อ่าน <laughs> เอาได้ละ
เออไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแม่ง เออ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 
บ้าไม่ได้วิ่งแล้ว อ้าวจบไปจัง
เร็วนะ
ไม่ได้วิ่งแป๊บเดียวเอง อ้าว
เออไปต่อ โอ้ เหี้ย มาโต๊ะว่ะ
เราชันตุ้ม ไปไหนต่อ ไปตามทาง
ใช่
หรือ
ไปทางไปทางเกลียดวิ่งว่ะลากหน่อยเลย
มึงขี้เกียจอาบน้ำไม่พอมึงขี้เกียจวิ่งด้วย
I'm next to you in the dark. Or not. Who knows? Maybe you've become paranoid since Ophelia You. And I'll be there all the time to talk to you because it's fun.
กลายเป็นโรคขี้ระแวงแล้วอ่ะเชี่ย ทำไมวิ่งเร็วเดี๋ยววะ
ขาวยาวไง
เอ้า ปริศนา ต้องการเครื่องตัดหาอะไรมาตัดหน่อยดิ
โอ้ชะแงงไปงัดแทนได้ปะ
เข้าถึงบริการที่ไหน
ฮะ ไอ้จำสเก็ตโคตรอีพิกอะ
อยู่ไหนวะ
อยู่ในร้านนี่แหละ
อะ เฮ้ยไปเนี่ย
นี่เครื่องตัด โยกูกูต้องแงะทั้งหมดเลย น้ำ
ไม่
น้ำ
ไม่
น้ำ
ไม่
น้ำ เอ้ยใครอะ
ไม่ อ๋อเออเจอแล้ว
ทำไมมันต้องเจอเดียวกัน
อ๋อเดี๋ยว
ออกเยอะอยู่ ไปไป หาน้ำอีกสอง ว้าว เนี่ยน้ำอีกสองเลยตรงนี้ งั้นมันก็วิ่งรอบไป บ้า เอา
เหลืออะไรบ้างอ่ะ
เหลือแต่น้ำก็ เออโอเคเหลือแต่ไฟฟ้า ไฟฟ้าเดียว
เออนั่นแหละส่งไฟฟ้าตรงตรงนั้นเลย
เจอละ
ไอซ์
อ๋อ
นี่ชื่ออะไรเนี่ย Decision
The director doesn't seem to care.
Director doesn't seem to care about the disappearances, and the only people he sends to investigate always end up just
มันเป้าหมายเป้าเป้าเป้าอ่ะ อ่านไม่ทัน
ที่เปิดประตู เท่านั้นแหละ ไป อ๋อเจอเฮ้ยว้า เดี๋ยวยุ่ง
อ๋อใช่คีย์การ์ด คีย์การ์ดแบบบุ๊บ
ไอซ์ เนี่ย แต่น่ากลัวจริงเลย
ไปเก็บคีย์การ์ดสีเขียวมาหน่อยดิ เหลือแต่เขียวกับแดง
สีแดง
เอาสีแดงมาใช่ไหม
อ่ะฮะ เออ
เขียวเหนียวซับไม่มีเหรอ รอเหลืออีกรอบเนี่ย
เอ้า
เหลือน้ำเงินอีกรอบบทซบไหม มันจะไม่เดินไปไหนเลยเหรอวะ บั๊กเหรอ ว้าว Amazing What the fuck โครงการฝันร้าย
อ๋อ สายเราขับรถแล้วฝันไม้นะ อ้าว อะไรวะ
What you're doing are really useless. Why not give up? It's simpler though.
ฟาดหัวกระต่าย ไม่ใช่ใช่แงงอะ
ใช้นี่งานไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องขุดอย่างเดียว
มันเหมือนกัน มึงไม่แย่งที่กูทำไม
เดี๋ยวละ เอา เอา อยู่ไหน อ๋อ
ขึ้นมาลงอีกแล้วเหรอ
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลง ไม่ลงน้ำเลย
เฮ้ยมึงพูดใต้น้ำได้ไง
เฮ้ยกูต้องสมจริงด้วยเหรอ
เออไม่กูพูดใต้น้ำได้ไง โอ้ยเช ต้องจำ
สี่เหลี่ยมสีแดง
วงกลมสีฟ้า
สีเหลืองวงกลม
โอเคสีเขียวก็ สี่เหลี่ยม ตั้งตั้ง เออสี่เหลี่ยมตั้งตั้งอะ ตั้งตั้งดิ เอ้ยเลยไปไหนอ่ะ เออ
เดี๋ยวเนี่ย เอ้ยโคตรได้อ๋อ
อ่ะ ว้าว เอาอีกแล้วเหรอ
ไบโอดีโก จีโอ
แต่มันต้องไปเปิดอะไรสักอย่าง
จะแบบแรกของซีรีส์ตุ๊กตาไบเออร์ รูปโฉมสูงสีผิวไม่ซ้ำกันความเสถียรไม่มีเสถียรมากนะ
อืม
พฤติกรรมก็ล้อต่อผู้ผลิตสามารถสนทนาได้การผลิต
อืม
หยุดลงหลังจากเกิดอุบัติเหตุของการฝันร้าย
อืม
อา
อืม อืม
อา
สวัสดีเด้อ
Wants to capture as many people as possible,
อื มไอ้เหี้ยกว่าจะพิมพ์ได้แม่ งกด
make them into
ไม่ติด
and
แดงสามเหลี่ยมเขียวสามเหลี่ยม เจออะไรอีกวะ
ไม่ เชื่ออะไรเนี่ย สีเงินเออ
If you hear voices
คนได้ยินเสียงเสน่ห์โดยแบบว่าจะเห็นภาพเราถ้าไม่คนได้รับผลกระทบจากพออะไรอะไรอะไรแล้วแล้วอะไรก็ไปเขียนสัญญาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ผู้รู้นะ
Allow. Be careful. This serum is still a prototype. There may be risks, like having to face the Project Nightmare species in your head, or many other things.
โอ้ยเช่ เมื่อกี้คืออะไรนะ
ถูกสีเหลืองสีคืออะไรอะ
อืม มีคนมาหา
ได้แหละ เปิดทั่ว
โอ๊ย
วางระเบิด ไอ้เชี่ย
โอ้ยทีละอัน
เอาละมาจริงๆ
คนละอันแยกเลย
ต้องบอกทำไมวะ
Where are you going? You really thought I was going to let you go like that? You had completely forgotten about me. It's very sad for you. I can do a lot more than you think.
对เลย นี่ เราเปิดร้านอีกแล้ว เฮ้ยดูด้วยดูด้วยดูด้วย มันเร็วจังวะกูไปไม่เร็วเลย
มึงพูดใต้น้ำได้ไง
กูหายใจได้พูดได้
โอ้ยบัดซบ เอ๊ะ มึกนานไหมวะ
อ่ะต่อเลย
มึกนานไหมวะ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้เดี๋ยววะ
เฮ้ย อย่างนี้ดิ แกทำแบบนี้
มันบอกตอนนี้แต่มันต้องมาบอกตอนนี้ แล้วคือ คือมันจะจบแล้วคือมันใกล้จะจบแล้ว เออเดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วแค่เดินไปเจอทีวีแม่งก็จบบทที่สองแล้ว
งั้นก็ไปต่อบริษัท
บอกโคตรเชี่ย
เว